พูดถึงเพลงนี้หน่อยยังไงเอ่ยเริ่ม
ค่ะ
พี่เบลวงกัน
ต้นยังไงบ้างคะ
อ่าเริ่มต้นต้องจริงๆต้องขอบคุณอ่าค่ายก่อนนะครับ ค่ายชื่อว่าค่าย ที ไอ จี Tick Record นะครับ เป็นค่ายอ่าเป็นอ่าค่ายของทางใต้นะครับ แล้วก็พี่กิตเนี่ยเขาใจดีนะครับ เขาฟังเพลงผมเขาบอกว่าเออได้อยากให้กำลังใจคนก็เลย เพลงนี้ก็ไปอยู่ในค่าย Tick Record ครับ
อันนี้แต่งเองใช่ไหมคะ
อ่าเพลงนี้ผมเขียนเองแล้วก็เรียบเรียงเองครับ ใช้เวลาประมาณสองปีฮะ
อืมใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
สองปีนี่คือจะแต่งหรือว่าแต่งไว้แล้วสองปีเพิ่งได้ทำ
แต่งแต่งไว้คร่าวๆแล้วครับ มันมีมีการแต่งเพลงเนื้อเพลงแล้วมีการเรียบเรียงครับ ใช้เวลาทั้งหมดสองปีรวมดนตรีด้วยนะฮะ แล้วก็ คือว่าแต่งจริงๆแต่งเพื่อที่ว่าตอนนั้นมีวิกฤตช่วงโควิด
อืม
อยากจะให้คนที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังเนี่ย
ค่ะ
มีกำลังใจขึ้นมา ผมก็เลยคิดว่าเพลงเนี่ยน่าจะสื่อความหมายได้ดีที่สุด ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา แต่พอแต่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็มีปัญหาที่ว่าผมเนี่ยยังหาพระเอก เอ็ม วี ไม่ได้
อืม
ก็ปล่อยคามาเรื่อยจนมาเจอข่าวของคุณริวอะฮะ ผมก็เลยคิดว่า ชีวิตคุณริวน่าสนใจ และเขาเป็นคนที่สู้ไม่เคยถอย ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวอย่างให้กับสังคมได้ และเพลงผมเนี่ย มันจะเข้ากับเขามากๆเลย ผมก็เลยติดต่อไปครับ
อื
แล้วเขาก็ให้การปฏิเสธนะฮะ
ม
บ้าบอไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่โธ่ก็
พี่ดิวพี่ดิวตอนที่ได้ส่งเพลงอ่ะ
คือ ตั้งแต่ เฟี้ยวฟ้าวแล้วก็เบลติดต่อมาจริงๆก็มีมีคนรู้จักกันเนาะแล้วก็ติดต่อพยายามติดต่อกันเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะกลับมาทำการแสดงอีกรอบหนึ่งแต่ว่า ผมก็เลยบอกคุยกับเบลบอกว่า ลองส่ง
เนื้อเพลง
ส่งเพลงมานี้
เอ่อเนื้อเพลงมาให้ฟังก่อน ว่าแนวไหน
อ่า
แล้วเบลก็บอกว่ามันใช่อะไรเงี้ยมัน มันมันใช่กับสิ่งที่สิ่งที่ผมกำลังเป็นอยู่ว่าเขามองเห็นว่าเออชีวิตที่
คุณเป็นเลย
ไม่ย่อท้อต่อต่อความยากลำบาก
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งคือมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไป ที่สำคัญนะเป็นเป็นบทเพลงที่ผมอ่านแล้วผมมีความรู้สึกว่าเนื้อเพลงเนี่ย ดูตอนแรกอาจจะในเนื้อหาจะรุนแรงแต่ว่าพอดูกันดีๆฟังกันดีๆเป็นเพลงที่ให้กำลังใจ
ค่ะ
ให้กับคนที่กำลังท้อแท้กับกับชีวิตคือความเหนื่อยยากมันมันทุกคนผ่านมาหมดแล้วครับ ทุกคนอยู่รอดกันทุกวันนี้ถือว่ารอดพ้นภาวะโควิดมาได้แล้ว นะครับ คือตอนนี้มันมีสัญญาณต่างดาวติดต่อเข้ามา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมนุษย์ต่างดาวติดต่อมา
อ่ะ พูดต่อแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าบทเพลงนี้ก็เป็นบทเพลงที่เบลตั้งใจเขียนออกมาประสบการณ์ตรง
ค่ะ
ในขณะที่ทุกคนกำลังลำบากเหนื่อยยากกันนะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป
อืม
นะครับตั้งใจฮึดสู้ขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะก้าวต่อไปฮะก้าวหน้าก้าวหน้า
ก้าวหน้าต่อไป
ใช่
ก้าวหน้าต่อไปนะครับ
อ่า
ต้องต้องเคาะสนิมเยอะไหมคะอยู่เรื่องการแสดงเรื่องอะไรพวกนี้ต้องไป
เอ่อเคาะสนิมไหมแต่คือผมผม ผมถามว่ามีสนิมจับเยอะฮะช่วงหลังคือ คือประมาณว่าเราล้างลามาประมาณสักยี่สิบปีได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็
ค่ะ
ก็ตั้งใจว่าไม่อยากจะทำให้เบลแล้วก็เฟี้ยวฟ้าวผิดหวังก็เลย ใช้พลังในการที่จะไปไปกลั่นความรู้สึกนั้นออกมาตามเนื้อเพลงเนื้อหาที่เขาแต่ง ก็ยอมรับเลยครับว่าผมเคลียร์ไปประมาณ สองสาม วัน
เขาร้องจริงนะ
ครับ
คือทุกทุกฉากใน เอ็ม วี ที่ที่ที่ได้ชมกันนะคะแพ้เป็นแค่คำเท่านั้นนะคะคือพี่ริวไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมนะแล้วร้องหลายชั่วโมงมากค่ะคือเขาแสดงจากจากหัวใจแล้วก็ด้วยเนื้อเพลงด้วยค่ะคือเขากลั่นออกมาแล้วจนหนูบอกว่าพี่ริวใช้น้ำตาเทียมเถอะเพราะว่าถ่ายมันค่อนข้างเยอะไงพี่ริวว่าไม่พี่จะเล่นจริงๆก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนว่าที่เห็นในใน เอ็ม วี ค่ะคือพี่ริวหนูเป็นโปรดิวเซอร์ในใน เอ็ม วี เนี่ยค่ะก็คือว่าพี่ริวเล่นจริงอารมณ์จริงทั้งหมดแล้วใช้เวลาการร้องไห้เกือบสี่ชั่วโมงค่ะ คือร้องไห้ไม่หยุดเลยนะจนหนูว่าพี่ริวเดี๋ยวกลับบ้านพี่นะไม่พี่จะเอาจริงๆทำจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบประทับใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณพี่ริวมากๆเลยเนอะค่ะ
ครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเฟี้ยว์ฟ้าวแล้วก็ได้เจอตัวจริงๆปรากฏว่าน้องเป็นคนน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
เหรอ
เออแล้วก็
แล้วแล้วแล้วเบลอะ
อันนี้ก็น่าคือคือจริงๆถ้าไม่หล่อกว่าผมใน
<laughs>
เอ็ม วี นะจะไม่ว่าอะไรเลยที่หล่อกว่าเยอะ
นี่นี่จะบอก
เกินไปแล้วแล้วแบบตอนท่อนฮุกนี่แบบว่า
จะบอก
อ๋อ นิดนึงเกาเกาเกา
มันต้องมีนิดนึงมันต้องมีนิดนึง มันต้องมีนิดนึงใช่
หล่อ สาวกรี๊ดเลยนะช็อตนั้นน่ะ
เหรอ
ริว
อืม
ริวคะในรอบ ยี่สิบ ปีที่ได้กลับมาทำตรงนี้ อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเราล่ะ
ถ้ายากที่สุดเหรอครับสำหรับผมคือยากที่สุดคือการกลับมาให้ทุกคนเห็นหน้า เพราะว่าผมจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยตัวเองเท่าไหร่
อืม
ว่าผมใช้ชีวิตแบบไหนหรือเป็นคนยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆที่ช่องวันหรือคุณบอย ได้มาคุยก็เลยบอกว่าอยากจะสะท้อนบางอย่างให้กับสังคมเห็นว่า ถึงแม้ว่าผมเคยเป็นดาราดังถึงแม้ว่าผมเคยมีชื่อเสียง เงินทองแต่ว่าในขณะที่เราไม่หมดตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่เคยยอมแพ้แล้วก็เรายังพอใจในในเงินเท่านั้นที่เรามี
อืม
อืม
คือเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องมีเงินเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านหรืออะไรเงี้ยผมมีความสุขกับเงินน้อยนิด เพราะว่าผมได้รู้ค่าของมันแล้วแล้วก็หลังจากนี้ถ้ามีรายได้อะไรมากขึ้นก็
อืม
ผมจะเอาตัวเองเป็นตัวอย่าง ที่จะไปร่วมกันช่วยเหลือสังคมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้ว
ดีค่ะ
อืมถูกต้อง
ผมไม่ได้เห็นแก่แก่ตัวตนเองแล้วผมผมผมเห็นแก่คนอื่นแล้ว ครับ
แสดงว่ารายได้ที่เราได้มาหลังจากเนี้ยจากการทำงาน
ก็หลังจากการทำงานอันนี้นะครับหลังจากที่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้แบบสุขสบายแล้วนะครับไม่ใช่นะเพราะหนึ่งผมก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรเลยนะครับผมก็คิดว่าผมมีศักดิ์ศรีพอและผมก็ยังคิดว่าความสามารถของผมยังทำงานอื่นได้ นะครับผมก็หาเงิน ในแบบที่สุจริตชนทำผมก็ไม่ทำอะไรที่ไม่ดีแล้วก็พยายามที่จะเรียบร้อยนะถึงแม้ว่าความเป็นตัวเองจะหายไป แต่ว่ากำลังใจที่เขาเป็นห่วง ในชีวิตที่ผมเคยประมาทมาก่อนเคยทำชีวิตเละเทะมาก่อน ผมก็ไม่อยากจะทำให้ใครเขาผิดหวังกับกำลังใจที่ส่งมาก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณ
กับตัวกับใจเดินหน้าต่อไป
สื่อมวลชนขอบคุณ คนดูที่
อืม
เปิดใจให้แล้วก็ ขอบคุณเบลขอบคุณเฟี้ยว์ฟ้าว
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้บทเพลงแพ้เป็นแค่คำ
ขอบคุณครับ เป็น
แค่คำเท่านั้น
เท่านั้นประสบความสำเร็จ
สาธุ
ยอดวิวปังๆ
สาธุ
สาธุ
ริวคาดหวังไหมมันเป็นการกลับมาแบบเต็มตัวครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีของเราเป็นการเป็นพระเอก
ครับ
เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะเราคาดหวังกับมันยังไงบ้าง
เอ่อผมไม่มีความคาดหวังใดๆเลยครับผมได้แต่อวยพรในใจว่าถ้าเราตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด ในขณะที่เราทำงานผมคิดว่างานนั้นจะออกมาแล้วก็ผลงานนั้นจะเป็นอย่างไร ตัวผมก็ไม่สามารถไปตัดสินใจได้ แล้วผมก็คิดว่าคนฟังเท่านั้นหรือคนที่รับชมเท่านั้นที่เขาจะสัมผัสได้เพราะฉะนั้น เรา
ฝากเพลงนี้ไว้
แค่ว่า เราตั้งใจกันทำงานเพื่อให้ผลงานออกมาดีๆ
อืม อืม
นะครับก็ช่วยเปิดใจรับ
อืม
ครับ
แล้วเบลล่ะคะเจ้าของเพลงยอดวิวยอดอะไรตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วที่ลงที่แบบ
ก็ ยอดตอนนี้ก็
เพิ่งปล่อยไป
อ่าเพิ่งปล่อยไปได้ได้วันหนึ่งสองวันนะฮะแต่ว่าผมไปอ่านในคอมเมนต์เนี่ยทุกคอมเมนต์เนี่ยที่ผมอ่านอ่ะผมอ่านแล้วผมยิ้มนะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยอ่าส่งคลิปมาให้ผมเขาบอกเขาฟังเพลงผมแล้วเขาร้องไห้
อืม
ไม่ได้ร้องไห้เพราะเศร้าเสียใจนะครับแต่ร้องไห้ที่ว่า มันจะมีกำลังใจดีๆอย่างนี้ให้กับเขาอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มโพสต์คลิปคนที่เขาส่งมาให้ผมนะ
อื ม ครับ
แล้วก็ไอ้เนื้อเพลงเนี่ยที่ผมว่าใช้เวลาสองปีเนี่ยผมมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเพลงท่อนหนึ่งอ่าที่ว่า ชีวิตเราใช่ชีวิตใครนะไอ้ตรงเนี้ยครับ อย่าไปสนคำปากของใครอ่ะไอ้คำเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นช่วงช่วงนี้พอดีเพราะว่าคนเราเดี๋ยวนี้อ่า ใช้คำพูดหรือว่าคอมเมนต์เนี่ย มาในทางที่หมายความว่าคนฟังแล้ว คน
สะดุ้ง
สะดุ้งไม่ happy ผมคิดว่าการที่เรา
มีกำลังใจ
สนใจตัวเองเนี่ยชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่ชีวิตใครนะเอาตัวเองเป็นหลักก่อนกำลังใจตัวเองสำคัญที่สุดก่อนที่คุณจะให้กำลังใจใครเนี่ยคุณต้องให้กำลังใจตัวเองให้เป็นก่อน
ครับ
นะครับและเพลงเนี่ย ผมคิดว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมขอแค่ไปถึงใครสักคนหนึ่งนะแค่คนเดียวก็ยังดีเขากำลังมีปัญหานะครับเขาได้ฟังเพลงเนี่ย
ที่กำลังท้อแท้
ที่กำลังท้อแท้นะครับเขาจะมีไฟลุกสู้ขึ้นมาครับนี่คือจุดประสงค์ของเนื้อเพลงนี้เลยครับ
ครับ ครับ
ฟังได้ที่ไหนคะพี่เบลค่ะ
ฟังได้ที่ YouTube ครับผม
ของ
พิมพ์ อ่าพิมพ์คำว่า แพ้เป็นแค่คำเท่านั้นครับ
แพ้
ครับหรือไม่ก็ในช่อง TikTok ผม
ค่ะ
อ่าติ๊ก
ริวอาทิตย์ช่องจริงตอนนี้
อ่า
ได้
ริวริวนี่
กำลังช่วยอยู่
ริวอาทิตย์ช่องจริงอ่า TikTok เบลก็มีนะฮะ
อ่า
TikTok ฟ้าวเฟี้ยวนะครับฝากด้วยครับผม
เป็นไงติดตามชมกันได้นะคะ
ฝากติดตามเนาะ
ใน เอ็ม วี นะคะถ้าอยากดูแบบเต็มๆแบบที่พี่ริวถ่ายทอดอารมณ์ออกมาก็ฝากใน YouTube นะคะกดคำว่าแพ้เป็นแค่คำเท่านั้นแล้วก็ TikTok พี่ริวด้วย
นะฮะ
ตอนนี้ฟ้าว คือวันนั้นบีบน้ำตามากเพราะว่าใช้พลังเยอะตอนนี้ต่อมลูกหมากเริ่มมีปัญหา
จริง บ้าบอลขวดหน้าเลย
คนละเรื่องเลย
โอ้ย ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอินเสิร์ตเลยนะมองกล้องตรงกลาง
เด่นเด่น
มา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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ